รู้ใจประกันออนไลน์ประหยัดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คราคาประกันฟรีใน หกสิบ วิ คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปรับ Gift Voucher จากเซ็นทรัลกรุ๊ปมูลค่า สองร้อย บาท สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ บนถนนชนบทที่แสงไฟไม่ค่อยส่องสว่างยามค่ำคืน ทำให้คืนนี้ได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ขึ้น เป็นรถเก๋งยี่ห้อหนึ่ง ได้ชนท้ายเข้ากับรถสิบล้อที่บรรทุกอ้อยมาเต็มคัน มันทำให้แอร์แบ็กสีขาวๆพุ่งเข้าหน้าของคนขับ แล้วหัวของเขาก็โขกเข้ากับพวงมาลัยอย่างแรง และทุกอย่างก็ดับวูบไปหมด เขามารู้สึกตัวอีกที ก็ยืนอยู่ริมแม่น้ำสายหนึ่งตอนกลางคืน แม่น้ำสายนั้นมันกว้างมาก เขาไม่เคยเห็นแม่น้ำสายไหน จะกว้างเท่านี้มาก่อน เขาพยายามเรียกสติตัวเอง คิดว่าต้องฝันไปแน่ๆ เพราะว่าเมื่อกี้นั้น เขายังขับรถอยู่เลยนี่นา แล้วจะมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เขานั้นพยายามหยิกแขนตัวเอง ตบหัวตัวเองให้ตื่น แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพักก็มีเรือลำหนึ่งพายมาจอด เป็นผู้ชายคนหนึ่งตัวสูงๆ แต่งตัวเหมือนคนสมัยก่อน แต่ไม่ใช่พวกโจงกระเบนอะไรแบบนั้น ใส่กางเกงเหมือนกัน แต่เสื้อผ้าจะเฉยๆ เหมือนยุคของพ่อๆเราสมัยหนุ่มๆ แล้วผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าให้ขึ้นเรือ จะพาไปบ้านฝั่งโน้น มีคนรอเขาอยู่ พอเขานั่งเรือ ผู้ชายคนนั้นก็พายเรือออกไปเรื่อยๆ ห่างจากฝั่งออกมา ท้องน้ำก็เริ่มมืดลง จนมองไม่เห็นอะไร อากาศก็เริ่มหนาวมาก จนเขานั้นต้องนั่งกอดอกมาตลอดทาง จนสักพักหนึ่ง เรือก็ได้มาจอดเทียบท่าน้ำของบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านทรงไทยเก่าๆ หลังใหญ่มาก มีคบไฟจุดรอบๆรั้วบ้าน ทำให้เห็นตัวบ้านค่อนข้างชัดเจน พอได้ลงจากเรือ ชายคนนั้นก็บอกให้เขาขึ้นบันไดบ้านไป มีคนอยากเจอเขาอยู่ รอบๆบ้านหลังนั้น ตอนที่เขามาถึง ก็มีคนยืนอยู่เต็มไปหมด เหมือนกับบ้านหลังนี้จะมีงานอะไรสักอย่าง คนที่ยืนอยู่รอบๆบ้านก็มีทั้งผู้ชาย ผู้หญิงแล้วก็เด็ก แต่กับว่าไม่มีใครคุยกันเลย ต่างคนก็ต่างยืนนิ่งเงียบสนิท และเขาก็ได้ตัดสินใจเดินขึ้นไปบนบ้าน ไปตามที่ชายคนนั้นบอก แต่พอไปถึงก็เห็นแต่โถงกว้างๆ ไม่มีคนเลย ไม่มีข้าวของเครื่องใช้อะไรทั้งนั้น เขาเดินเข้าไปเรื่อยๆ เดินเข้าไปเรื่อยๆ มันแปลกตรงที่ตอนนั้นเขาไม่รู้สึกกลัวอะไรทั้งนั้น เขาเดินไปจนสุดบ้าน และสายตาของเขาก็ไปเจอกับวัตถุบางอย่าง เป็นกล่องสี่เหลี่ยมยาวๆ วางอยู่เกือบมุมบ้าน และเขานั้นก็เดินเข้าไปใกล้ๆ เพื่อดูให้เห็นชัดว่ามันคืออะไร และแล้วเขาก็ได้เห็นว่ามันคือโลงศพ โลงศพสีขาวๆที่เปิดอยู่ แต่ไม่มีศพหรือไม่มีใครที่อยู่ในนั้น ตอนนั้นเขากลับรู้สึกว่าเขาเกิดอาการกลัวขึ้นมา เขารีบจ้ำออกจากตรงนั้นขึ้นมาทันที โดยขณะที่เขากำลังก้าวขายาวๆออกจากตรงนั้นมา ก็มีเสียงปี่ เสียงกลอง เสียงดนตรีไทยโหยหวนไล่หลังตามเขา เขารีบก้าวลงจากบันไดอย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าแทบจะกระโดดลงมาเลยก็ได้ พอลงมาถึงข้างล่าง มองซ้ายมองขวา เขากำลังคิดว่าจะไปทางไหนดี แต่ทว่าขณะนั้นเอง ก็มีมือเล็กๆ เป็นมือเด็กมากระตุกมือเขา เขามองลงไป เห็นเป็นเด็กผู้ชายไว้ผมจุก ไม่ใส่เสื้อ มีแต่โจงกระเบนสีแดงเก่าๆ แล้วเด็กคนนั้นก็บอกว่า น้าน้า ตามหนูมานี่มา หนูจะพาน้ากลับบ้าน แล้วเด็กผมจุกคนนั้นเนี่ยก็ดึงมือเขา แล้วก็พาเขาวิ่ง พวกคนที่อยู่รอบๆบ้านก็เดินตามเขามาทุกคน และเขาเองก็ตกใจมาก ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น และเขานั้นต้องวิ่งไปที่ไหน และคนพวกนั้นจะตามเขามาทำไม ทุกอย่างมีแต่คำถามไปหมด พอเด็กผมจุกวิ่งมาได้สักพักก็หยุด แล้วก็บอกว่า น้าน้า หนูมีเรือจอดอยู่ไม่ไกลมาก น้าวิ่งขึ้นเรือไปเลยนะ แล้วน้าจะได้กลับบ้าน เขาได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้ารับ แล้วก็ถามว่า เอ้า แล้วหนูไม่ไปด้วยเหรอ เด็กจุกคนนั้นนะก็สวนมาว่า น้าไปเถอะ หนูไปไม่ได้หรอกไปเร็วๆเร็วๆและเขาก็หันหน้าไปเห็นกลุ่มคนเหล่านั้น เดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ด้วยความกลัว เขาก็เลยรีบวิ่งแบบไม่คิดชีวิตไปตามทางที่เด็กผมจุกคนนั้นบอก แต่ไม่นานนัก เขาก็ได้เจอเรือ เป็นเรือพายลำเล็กๆทำด้วยไม้ จอดอยู่ในพงหญ้าริมตลิ่ง เขาไม่รอช้า รีบลงไปผลักเรือแล้วก็โดดขึ้นนั่ง แต่ในเรือนั้นดันไม่มีไม้พาย แล้วจะไปยังไงต่อ เขาเริ่มคิด ร่างกายเขาเริ่มลนลาน หันซ้ายหันขวา เอามือกวักน้ำเพื่อให้เรือนั้นไปข้างหน้าไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม เสียงดนตรีไทยปี่พาทย์เริ่มดังแว่วมาอีกครั้ง ทำให้เขานั้นยิ่งกลัวมากขึ้นไปอีก แล้วจู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงเด็กผมจุกตะโกนมาว่า น้า น้าไปเลยไม่ต้องหันมา คิดถึงบ้านเอาไว้ หนูจะไปส่ง เมื่อเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบทำตามที่เด็กผมจุกคนนั้นบอก คิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่ พี่น้องทุกคนเท่าที่เขาจะคิดได้ และอยู่ดีๆเรือมันก็แล่นไปเอง แล่นฉิวเหมือนกับมีคนผลัก ชั่วอึดใจ เรือนั้นก็ฝ่าความมืดความหนาวเย็นของแม่น้ำสายนั้น จนมาถึงฝั่งเดิม เขาก้าวลงจากเรือขึ้นฝั่งแล้วก็เดินสเปะสปะอย่างไร้จุดหมาย สิ่งที่เขาเห็นนั้นมันมีแต่ความมืด มองแทบไม่เห็นอะไรเลยสักอย่าง ไม่รู้ว่าทางไหนคือทิศเหนือทิศใต้ มีเพียงแสงจากดวงดาว ส่องลงมาให้เห็นพอลางๆเขาเดินเท่าไหร่ก็ไม่มีจุดสิ้นสุด เหมือนกับว่าเดินไปเรื่อยๆไร้จุดหมาย และแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเกิดอาการเหนื่อยขึ้นมา เขาก็นั่งลงกับพื้นคิดทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาคิดว่าเขามาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร และภาพสุดท้ายที่เขาจำได้นั้นก็คือเขาขับรถอยู่ และรถเขาก็ชนกับอะไรสักอย่าง แล้วเขาก็มาโผล่ที่นี่ เขาคิดว่าหรือบางที เขาอาจจะตายแล้ว เขาเริ่มสับสน จับต้นชนปลายไม่ถูก จะเดินต่อก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน มันมีแต่ความมืด กับแม่น้ำสายใหญ่ เขาเริ่มหมดหวัง เขานั่งร้องไห้โฮด้วยความสิ้นหวัง จนเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ จู่ๆเขาก็มีความรู้สึกว่ามีคนมาจับหัวเขา เขาเงยหน้าขึ้นมามอง ก็เห็นเป็นคนแก่ หนวดขาวยาวถึงอก คิ้วขาวยาว ใส่หมวกเหมือนเปาบุญจิ้นในหนังจีนไม่มีผิด และชายแก่คนนั้นก็พูดสำเนียงจีนๆกับเขาว่า มาอาตี อากงเนี่ยจะพากลับบ้านเอง แม่เป็นห่วงแย่แล้ว แล้วชายแก่คนนั้นก็จับมือเขา แล้วก็วิ่งไปข้างหน้าอย่างไว เหมือนลากเขาไปเลยเพราะเขานั้นวิ่งไม่ทัน ขาของเขานั้นลากไปกับพื้น จนมาสะดุดกับอะไรบางอย่างที่พื้น ทำให้เขานั้นหน้าคว่ำไปกับพื้น เขารู้สึกเจ็บมากๆวินาทีนั้น แล้วทุกอย่างก็มืดไปอีกครั้ง จากนั้นเขาก็รู้สึกตัวอีกทีพบว่าตัวเขาเองนั้นนอนอยู่ที่โรงพยาบาล มีสายน้ำเกลือระโยงระยางเต็มร่างกายไปหมด เขาเหลือบมองไปรอบๆก็เห็นพ่อ แล้วก็แม่ นั่งอยู่บนโซฟา เขาเลยเรียกแม่ พอแม่ของเขาได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งมากอด ร้องไห้ดีใจกันยกใหญ่ หลังจากรักษาตัวจนหายดีแล้วก็กลับมาที่บ้าน เขานั้นก็ได้เล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ที่บ้านฟัง รวมถึงความฝันแปลกๆนั้นด้วยที่เขาได้ไปมา แม่เขาก็เล่าว่า ตอนแม่ได้รับโทรศัพท์ว่าเขานั้นโดนรถชน แม่ก็ได้รีบไปที่โรงพยาบาลทันที เห็นพยาบาลกำลังปั๊มหัวใจอยู่ และเขาก็เข้าไปอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งแม่ก็เลยกลับบ้านเพราะว่าหมอห้ามเข้าเยี่ยม เธอได้บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านทั้งหมดให้ช่วยเขา และอีกวันนั้นเขาก็ฟื้นขึ้นมา แล้วที่น่าแปลกก็คือตุ๊กตากุมารที่แม่เขาบูชา ก่อนที่เขาจะกลับมาบ้าน อยู่ดีๆ มันก็ตกลงมาจากหิ้ง หัวขาด ทั้งๆที่แม่นั้นก็ตั้งสูงอย่างมาก ไม่มีลมหรือสัตว์เลี้ยงจะขึ้นไปได้ แถมอยู่มาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเกิดอีก มันไม่มีท่าทีที่ว่าจะตกลงมาง่ายๆ และกุมารที่ตกลงมาคอหักนั้น ก็ใส่โจงกระเบนสีแดง ไม่ใส่เสื้อ เหมือนที่เขาเห็นเด็กผมจุกคนนั้นไม่มีผิด แล้วอีกอย่างที่น่าแปลกก็คือ รูปปั้นเหล่าเอี้ยะ หรือเจ้าที่ดินที่บ้านเขาบูชาไว้ เป็นรูปคนจีนแก่ๆ หนวดยาว ขนคิ้วยาว ใส่หมวกเหมือนกับเปาบุญจิ้น ซึ่งเหมือนกับชายแก่คนที่พาเขาวิ่งออกมา เขาเลยคิดว่าที่รอดมาได้นั้น ก็คงเพราะกุมารกับเหล่าเอี้ยะ ที่ไปช่วยตามที่แม่เขาบนบานเอาไว้ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ